กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ปักอุดหมีใจดีคนเดิมพามาพบกับน้องรี่อีกหนึ่งคันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้พิเศษนะครับ ผ่อนเพียงแค่ 8,200 บาทย้ำนะครับ 8,200 บาทฟรีดาวน์และตลอดอายุสัญญาใครอยู่ต่างจังหวัดโทรมาได้ add ไลน์มาได้ โอนจองเพียงแค่ 100 บาทไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ ส่วนใครอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอยากมาดูเอง หรือว่าโอนจองมาก่อนก็ได้ 1,000 บาทล็อกรถให้เลยนะครับ แถมได้รถไปอีก 40,000 บาทเต็มๆกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ มาขออนุญาตดูเจ้าคันนี้หน่อยด้วยกันครับ นี่คือเจ้า Toyota เกรดรุ่น Camry นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ 2.5 Hybrid เป็นตัว CD นะครับ ก็เป็นปี 2014 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 218,000 กิโลเมตร รถเป็น 14 ถือว่าไม่เยอะนะ ไมล์แท้ด้วย ใครซื้อสดๆไป เอาไปเลยพี่ฟรี VAT แล้วฟรีโอนไปเลยราคาสุทธิเหลือเป็นแค่ 57,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อไฟแนนซ์จอง 1,000 ในเดือนนี้ลดให้อีก 40,000 บาทกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ ลืมเหลาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ 2 ตัวไฟตัดหมอกมีสีเดิมๆสีไม่เคยกลับ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุด อันนี้มีให้ครบครับ ช่องกันโทษครับ ช่องไฟตรงกันชน ขนานเท่ากัน สวยๆ งามๆ ยางดันลอปใหม่ๆ นี่ดอกยางเหลือเยอะๆเติบๆเลย คันนี้เป็นสี seal นะครับ เป็นสี seal ก็พร้อมแปะโลโก้ความเป็นไฮบริดให้ด้วย เป็นไฮบริด generation เป็น generation ที่ 2 ของตัวโตโยต้าเขาแล้วครับผม ตัว gen ที่ 3 มันอยู่สักประมาณโฉมปี 15 ขึ้นไปนะ ก็คงเดิมครับ เดี๋ยวเรื่องไฮบริดเรื่องเครื่องยนต์ไปพูดกันด้านหน้าแล้วกันนะ ให้ดูไฟท้ายกันก่อน สวยๆ งามๆ ตามสไตล์รถ Luxury Car และ Maintenance ถูกมากๆด้วยคุณผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชมนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นด้านท้ายครับ อันนี้ก็เป็นช่องบริเวณเก็บแบตเตอรี่ของเขาเป็นแบตแบบนิกเกิลนะ ข้อดีก็คือไฮบริดมันทำงานถี่และ maintenance กันราคาถูกมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็ขอดูบริเวณด้านท้ายหน่อย ยางอะไหล่มีเป็นล้อแม็กให้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตดูพวกอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ก็สวยงามยังครบอยู่นะคุณผู้ชมนะ 8,000 ครับ คันนี้ผ่อน 8,000 ฟรีดาวน์ 8,200 บาท เงินดาวน์ไม่ต้องใช้ อยู่ต่างจังหวัด อยู่จังหวัดไหนก็แจ้งกันได้นะ 8,000 ผ่อนถูกกว่าตอนผมทำป้ายแดงแล้วผมขายอเมร่าอีกนะ โอเค น่าใช้นะ ได้แคมรี่ฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 บาท อันนี้เป็น dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะครับ สวยๆ งามๆ ริ้วรอยอะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับ มาแบบ clean clean สบายๆ กันเลยแหละคุณผู้ชม ป่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูภายในกันหน่อยนะ ภายในเดี๋ยวให้ตากล้อง pan ไปก่อน ผมว่าสวยงามนะ ตั้งแต่แผงประตูข้างเลย คุณดูรถปี 14ดิ ดูรถปี 14 เอาจริงๆตัวจริงผมมองอยู่ผมว่ามองสวยกว่าในรูปนะเบาะไฟฟ้าอะไรมีให้พวกนี้ ออปชั่นมัน standard ครับ ตามสไตล์รถ Luxury Car พวกนี้อยู่แล้วนะ แต่ที่มันเน้นจริงๆ คันนี้เลยคือสภาพกับราคานะ คุณผู้ชมลองดูดิเบาะใหม่ไหมผมกล้า firm ได้เต็มปากลองกล้าท้าลองมาดูกันเลยครับว่าเบาะใหม่มากๆจริง ๆ นะครับ เรื่องสภาพใหม่ใหม่จริง แบบไม่มีย่นไม่มีปริไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนเรื่องออปชั่นมาเดี๋ยวว่ากันต่อแล้วกันคันนี้มีเนให้เห็นแวบๆ แล้วก็เลขไมล์ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอนะคุณผู้ชม พวงมาลัย multifunction มีครบพร้อม navigation พร้อมแอร์ออโต้พวกนี้มีให้หมดเลยนะ แล้วบอกเลยครับช่วงล่างนุ่มสบายมากคุณจ่ายเพียงแค่ 8,000 บาท เงินดาวน์ก็ไม่ต้องใช้ สบายจัดโอนก็ไม่มีเก็บด้วย ลองดูด้านท้ายไหมส่วนมาก Camry ไอ้มันขึ้นชื่อในเรื่องของความเป็นรถครอบครัวนะครับ นี่ดูดิ ลองคิดสภาพคุณพาเรียกว่าครอบครัวไปเที่ยววันหยุดสุดสบายนะ ดูดิ มี multifunction ให้ด้วย นี่ multifunction ไม่ด้วยให้ด้วย อ่ะ ขออนุญาตต่อกันหน่อยนิดนึงนะคุณพี่นะ ในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมๆ สวยๆ ฝากระโปรงเดิมๆ ของโตโยต้านะครับ ไม่ได้แกะอะไรทั้งนั้นนะ สวยๆ งามๆ คราบสติกเกอร์อะไรพวกนี้เขายังอยู่ครบๆเลย มาไฮบริดครับไฮบริดเป็นเรียกว่าเป็นแบบนิกเกิลแบตแบบ nickel metal hydride นะ แล้วก็ในส่วนนี้inverter generator ยังอยู่ดียังอยู่ครบทำงานได้ตามปกติ รถเดิมๆ นี่ระบบไฮบริดทำงานและประหยัดถี่มากขึ้นแน่นอนหน้าไม่มีโดนนะครับ ดูหัวนงหัวน็อตต่างๆ ยังสวยอยู่ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามีรับประกันของ Perfectcar รับประกันเครื่องเกียร์กล่องสมองกลมีให้นะครับพร้อม roadside assistance อะไรพวกนี้เรามีให้หมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ราคานะจ๊ะ ราคานะ 507,000 บาทนะครับ ราคาเนี่ย 507,000 บาท ใครซื้อสดเอาไปเลย ราคานี้ no VAT และ no own ใครซื้อไฟแนนซ์จอง 1,000 บาท ผมลดให้ 40,000 บาทเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมนะ ราคาสุทธิเหลือเพียงแค่ 467,000 บาท ไม่เก็บค่าใช้จ่ายแฝงผ่อนเดือนละ 8,200 บาท รถคันแรกได้เงินเดือน 15,000 ได้ออกได้จบง่ายจบคนเดียวด้วยนะคุณผู้ชมนะ กว้างใหญ่ใครถามว่ากว้างยังไงใหญ่ยังไง ลองกดย้อนไปดูเมื่อต้นคลิปครับ บอกเลยว่านั่งสบายมาก ๆ และอย่าลืมกด subscribe กันด้วย และยังไม่พอ น้ำมันเครื่องเปลี่ยน ไส้กรองเปลี่ยน roadside assistance ทั่วไทยทั่วประเทศมีให้ปีหนึ่งอันนั้นก็ให้ไปด้วยเต็มๆนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือของ W Smart ต่างๆ เรามีให้มากมายกันเลยนะครับ ใครอยากมาดูรถ หรือว่าอยากได้แคตตาล็อกออนไลน์ หรือว่ากลัวเจ้าคันนี้ไม่อยู่แล้วโทรมาก่อนได้นะครับ ผมกล้า firm ได้เต็มปากว่าคันนี้เดี๋ยวไปไวไม่ช้าแน่นอนพี่เดี๋ยวขึ้นหน้าร้านแล้ว Camry ปี 14 ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทนะครับเงินดาวน์ไม่ต้องใช้ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้ครับผ่อนถูกกว่ายาริสแน่นอนคันนี้ครับผม ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ